สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife กับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล วันนี้มาพูดคุยถึงรายการฟุตบอล 3 รายการหลักนะครับของทวีปยุโรปกัน ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้คู่ซุปเปอร์โคตรพ่อโคตรแม่บิ๊กแมตช์นะครับจบลงไป ผลการแข่งขันหลายท่านทราบกันแล้วนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศึกชิงบัลลังก์จ่าฝูงและเป็นการวัด ประลองกำลัง ประลองวิทยายุทธ กันแบบไกลๆว่าใครเหมาะที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แม้ว่านะครับโปรแกรมยังเหลืออีกในมืออีกเป็น หลายสิบนัดเลยนะครับ10กว่านัดเหลืออีก10กว่านัดนะครับ รวมถึงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก2คู่เมื่อคืนนี้รอบ16ทีมเลกแรก มีเจ้าบ้านชนะ1แล้วก็แพ้1เหมือนกับคืนวันอังคารเป๊ะเลยนะครับสกอร์ก็ต่างกันเล็กน้อยแล้วก็ทีมที่ยิงประตูได้เนี่ยก็ยิงได้อยู่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่ชนะนั่นแหละ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ยิงไม่ได้เลยนะครับแม้ว่าจะทำประตูได้ก็โดน VR ริบคืนไป แล้วก็รวมถึงรายการสโมสรยุโรปถ้วยรองลงมาอย่างยูโรปา ลีกคืนนี้นะครับมีคู่บิ๊กแมตช์ ระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะเปิดคัมป์นูเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปดูทัศนะบ้านๆกันเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ เมื่อคืนนี้จบลงไปด้วยชัยชนะของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โหผมตื่นมา เข้าห้องน้ำเกือบตี 5คือบอลเนี่ยมันแข่งตี 2:30ใช่ไหมครับมันก็จบประมาณสักตี 4กว่าๆตื่นมาเข้าห้องน้ำประมาณตี 5มาเช็คดูสกอร์โอ้โห 1-3 ก็จิ้มเข้าไปดูอีก เกิดอะไรขึ้น 1-3 ถ้าหากว่าเราดูแค่สกอร์เนี่ยโอเคแมนซิตี้นำก่อนนาทีที่ 24 จากเควินเดอบรอยน์ นะครับ อาร์เซนอลตีเสมอได้นาทีที่ 42 จากจุดโทษของบุกโยซาก้า และแล้วหลังจากนั้นก็ ทำอะไรกันไม่ได้จนไปถึงนาทีที่ 72 แจ็คกีริชก็ เบิกสกอร์ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งให้กับทีมเยือน และสุดท้ายเป็นเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์ยิงปิดกล่องอีก 10 นาทีให้หลังนาทีที่ 82 ให้แมนซิตี้บุกมาเก็บ 3 แต้มที่เอมิเรตส์สเตเดียม พอดูสกอร์เสร็จก็ไปนอนต่อครับ ก่อนนึกว่าอ๋อมันก็คงจะสู้ไม่ได้เนาะเพราะ ถ้าเทียบกันจริงๆนะครับผลงานอาร์เซนอล เจอกับทีมใหญ่เนี่ยสู้ได้ดีสู้ได้ทุกทีมนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเกมเช่นความผิดพลาดส่วนบุคคล มีโอกาสจบไม่คมเบียดไปเบียดมาก็มักจะมีการเขาเรียกว่ามีอาการแผ่วปลาย ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับนอนต่อตื่นมาก็ประมาณ 8 โมงก็มาหาไฮไลท์ดูใน True ID โอ้โห เอาจริงๆ3ลูกของอาร์เซนอลที่เสียไปเนี่ยนะครับโดยเฉพาะลูกแรกเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับนาทีที่ 24 โทมิยาสึครับแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นของอาร์เซนอลคืนหลังไม่ดีครับโดนเควินเดอบรอยพุ่งทะยานเข้าหาบอลแล้วก็ตวัดโด่งข้ามตัวผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลเข้าไปให้ แมนซิตี้ขึ้นนำนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งในเรื่องของกำลังใจแต่แล้วนะครับอาร์เซนอลเอง ก็มาได้ประตูตีเสมอจากจุดโทษ ของ บุกโยซาก้า มันก็ควรจะกลับสู่เกมได้นะครับครึ่งหลังก็ทำท่าจะดูดีนะครับแลกกันไปแลกกันมา แต่สุดท้ายก็มีความผิดพลาดส่วนบุคคลอีกนั่นแหละ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซินเชนโก อดีตนักเตะของแมนซิไปเลี้ยงวนๆอยู่ในเขตโทษตัวเองแล้วสุดท้ายโดนแย่ง นะครับ ก็บอลถูกถ่ายไปทางเสาสองให้แจ็คกิริชวิ่งเข้ามาแปด้วยขวา เข้าไปให้แมนซิตี้นำ ประตูสุดท้ายจากเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ก็ลักษณะคล้ายๆกัน มันมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลซึ่งเนี้ย อาร์เตต้าก็คงจะเน้นย้ำผู้เล่นอาร์เซนอล อยู่แล้วแต่มันก็เกิดขึ้นจนได้ สถิติหลังเกมก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมอาจจะไม่ได้มีโอกาสยิงกันมากมายนักนะครับเพราะว่าอาจจะระแวดระวังทั้งคู่ แต่เป็นฝั่งทีมเยือนนะครับแมนซิตี้ที่ก็มีโอกาสยิง ก็ไม่ได้แบบว่าเยอะแยะมากมายเพราะนั้นมันจึงน่าเสียดายตรงที่ว่า อาร์เซนอลเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าขึ้นมา 60 แมนซิตี้ 40 นะครับแต่ดูสถิติการยิงนะครับอาร์เซนอลยิงเข้ากรอบไป2แมนซิตี้ยิงเข้ากรอบไป5ได้มา3ลูก แล้วก็ อาร์เซนอลยิงไม่เข้ากรอบเนี่ยไป5ครั้งคือยิงหลุดกรอบไป5ครั้ง เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียเนี่ยโหม่งคนเดียวโล่งๆในครึ่งแรกครั้งหนึ่งในครึ่งหลังอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เข้ากรอบ ทั้ง2ลูกเลย นะครับแล้วยิงติดบล็อกอาร์เซนอลก็ยิงติดบล็อกไปถึง5แมนซิตี้ยิงติดบล็อกอีก2ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตามสถิติของ live score ขึ้นมาอาร์เซนอลมีโอกาสยิงมากกว่าด้วยซ้ำ สวัสดีพี่เก่งแฟนปืนโตเลยพี่เก่งปืนโตนะตอนนี้ปืนแตก มันหมายความว่า นะครับมันหมายความว่า เกมเมื่อคืนนี้ อาร์เซนอลไม่ได้แพ้แบบ หมดรูปนะผมคือสกอร์อาจจะดูห่างนะครับสกอร์อาจจะดูห่างแต่ว่า มันไม่ได้แพ้แบบหมดรูปมันก็คล้ายๆกับเมื่อปีก่อนๆที่อาร์เซนอลเคยแพ้ลิเวอร์พูลอ่ะเคยแพ้ทีมใหญ่อ่ะคือเล่นดีแต่พอจบไม่คม โดนพวกทีมใหญ่ๆเข้าสวนมาหรือว่ากองหลังกองกลางก่อความผิดพลาดขึ้นมา ก็ เสร็จเรียกว่าเบียดกันไปเบียดกันมานะครับ ผมจึงบอกว่าการขาดหายไปของ กาเบรียล เคซุสนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลในช่วงแรก แต่พอระยะเวลามันผ่านไปผลงานเริ่ม drop ลงไอ้พวกตัวที่เล่นอยู่อย่างเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยเริ่มแสดงให้เห็นว่า มันแบกทีมไม่ได้ นะครับมันแบกทีมไม่ได้ และบวกกับ กองหลังที่มีความผิดพลาดทั้งแบ็คขวาโทมิยาสึก็พลาด ทั้ง ซินเชนโก้ก็พลาด โดยเฉพาะซินเชนโก้เนี่ย ไม่ควรพลาด เพราะตัวเองก็มาจากแมนซิตี้ ควรจะรู้ว่าเกม pressing ของแมนซิตี้เนี่ยเป็นยังไง แล้วไปเลี้ยงไปแบบไปโชว์เหนืออยู่หน้าบริเวณเขตโทษของตนเอง สุดท้ายมันก็เป็นที่มาของประตู 2-1 ของแมนซิตี้นั่นแหละครับ มันทำให้ทุกอย่างยากลำบากขึ้น แล้วก็มาโดนเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ปิดกล่อง เอาละครับ ตอนนี้ถ้ามองกันในภาพรวมมองในเรื่องดีๆ มองในแง่บวกอาร์เซนอลยังได้เปรียบในเรื่องของจำนวนนัด นะครับอาร์เซนอลแข่ง 22 แมนซิตี้แข่ง 23 ตอนนี้โดนเรือใบสีฟ้าแชมป์เก่าแซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วที่จำนวน 51 คะแนนเท่ากัน แต่ประตูได้เสียของแมนซิตี้บวก 36 อาร์เซนอลบวก 26 ห่างกัน 10 ลูก ถ้านัดเก็บตกอาร์เซนอลไม่สามารถเอาความได้เปรียบมาไว้ในกำมือของตัวเองได้ ก็เท่ากับว่า ช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ มันจะเป็นอะไรที่ แฟนปืนใหญ่แอบประหวั่นพรั่นพรึงและเพราะว่า มักจะมาแหกโค้งในช่วงกุมภามีนาอยู่เป็นประจำตั้งแต่สมัยยุคปลายๆของอาร์แซงเวนเกอร์แล้วด้วยซ้ำ นะครับเอาละครับนั่นคือเกมเกมหนึ่งที่พลาดแล้วก็ต้องพลาดไปหน้าที่ของมิเกลอาร์เตต้าก็คือจะทำอย่างไรให้ผู้เล่นกลับมามีสมาธิ อยู่ในเกมของตนเองให้ได้ สิ่งที่แพ้แพ้ไปนะครับ อย่าลืมว่าอาร์เซนอลเองก็เคยแพ้แมนยูมาก่อน สุดท้ายก็มาเจอกันนัด 2 ก็เอาคืนได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลปีนี้ก็เอาชนะได้ เจอกับสเปอร์ก็ดี เจอกับ เชลซีก็ดี อาร์เซนอลก็ไม่ได้เป็นรอง เก็บผลการแข่งขันได้อย่างดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าในฐานะผมเป็นคนกลางพูดในอารมณ์ของความรู้สึกของแฟนปืนใหญ่ก็ต้องบอกว่า ก็แค่เกมนัดหนึ่งที่มันพลาดไปแล้ว ก็ต้องมารวบรวมสมาธิแล้วลุยกันใหม่ในโปรแกรมที่เหลืออีก 16 นะครับ ของ อาร์เซนอลเหลือ 16 นัด ของแมนซิตี้เหลือ 15 นัดนั่นแหละ ทีนี้ ปัญหา อาร์เซนอลจะเมาหมัดไหม เพราะตั้งแต่แพ้ แมนซิตี้ในเกม FA คัพตกรอบไปเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาคืออาร์เซนอลไม่ชนะใครเลย ตอนนี้เนี่ย แมนยูอยู่อันดับ 3 แข่งมากกว่าอาร์เซนอล1นัด นะครับ มีคะแนนตามหลังปืนใหญ่แค่ 5 แต้ม ผมใช้คำว่าแค่ 5 แต้ม เพราะถ้าดูฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ย มันก็น่าสุ่มเสี่ยงนะครับ 5 แต้มเนี่ยเผลอแป๊บเดียว 2-3 นัดนี่โดนแมนยูแซงได้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาร์เซนอลหล่นมาอยู่ที่ 3 ผมมองว่ากลับยากนะครับ ผมมองว่ากลับยากนะเพราะฉะนั้น อาร์เตต้านักเตะตัวเก๋าพวก senior ทุกคนต้องบิ้วหน่อยได้จอร์จินโญ่ไปมีประสบการณ์ซินเชนโก้เองก็มีประสบการณ์ลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ นะครับเกรเนตชาก้าพวกนี้รวมถึงอาร์เตต้าที่เป็นผู้นำเป็นหัวเรือใหญ่ในการพาลูกทีมลงเล่นเนี่ยต้องกลับมาให้ได้ นัดต่อไปนี่แหละจะต้องรีบกลับมานะครับแล้วก็รวบรวมสภาพกำลัง พยายามอย่างน้อยที่สุดโอเคมันอาจจะยังเบียดแมนซิตี้ขึ้นไปไม่ได้ก็ต้องรอนัดตกค้างอีกก็แหละนัดที่ตัวเองมีอยู่ในกำมือนี่แหละ รักษาเอาไว้ให้ได้แล้วก็อย่าพลาดจนหล่นไปอยู่อันดับ3เด็ดขาดผมมองว่ามันจะกระทบกระเทือนต่อสภาพจิตใจของนักเตะ นะครับอันนี้ก็สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์นี้เป็น นัดเก็บตกนะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์หน้าเราก็มารอลุ้นกันว่า อาร์เซนอลจะหายเมาหมัดหรือยังหรือจะโดนแมนซิตี้ทิ้งห่างออกไปสะดุดอีกไหม แมนยูจะทำแต้มจี้ได้หรือเปล่าอาร์เซนอลสเปอร์เชลซีลิเวอร์พูลหรือทีมอื่นจะทำผลงานอย่างไรเดี๋ยวสุดสัปดาห์มารอลุ้นกันนะครับ ทีนี้ไปพูดถึงเกมสโมสรยุโรปบ้างนะครับซึ่ง อาร์เซนอลเองสัปดาห์นี้ ไม่ได้มีโปรแกรม ยูโรปาลีกใช่ไหมส่วนแมนซิตี้เองก็จะไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์หน้าพร้อมกับลิเวอร์พูล นะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมเลกแรกมี 2 คู่นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองครับเปิดบ้านเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีจากพรีเมียร์ลีกไป1-0ดูจากรูปเกมสถิติหลังเกมเชลซีไม่ได้เล่นแย่อะไรนะครับ ไคฮาแวร์ตซ์เองนะครับ เอนโซเฟร์นันเดสเองนะครับจากจังหวะยิงของคูลิบาลี่หลายๆจังหวะนะครับโดยเฉพาะลูกยิงของคูลิบาลี่ที่มันกระชอกผู้รักษาประตูจะปลิ้นเข้าประตูอยู่แล้วนะครับเอเบรชานอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยไปเคลียร์ออกมาก่อน นะครับ ไม่รู้เหมือนกันพี่เก่งเดี๋ยวต้องไปดูอาจจะเป็น เกี่ยวกับเจอกับทีมจาก ทางฝั่งยูเครนรัสเซียหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับทีนี้ จังหวะเดียวของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ได้ประตู ชนะเชลซีในเกมเมื่อคืนเนี่ยมันมาจากเกมโต้กลับ นะครับอเดเยมี่ลากตั้งแต่แดนของตัวเอง นะครับขึ้นไปจนไปแตะหนีเกปาอาซาบาลาก้าแล้วก็ยิงเข้าประตูไปโล่งๆนะครับนั่นคือประตูเดียวในเกมเมื่อคืนนี้ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับเชลซี โอกาสเชลซีมีเยอะนะครับเพียงแต่ว่าไม่คมเองอันนี้แฟนเชลซีก็ยังไม่ต้องหวั่นใจนัดหน้ากลับไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ก็มีโอกาสที่จะ พลิกแซงได้เพราะว่าเขาไม่ได้นับกฎ away goal และเอาประตู2นัดมารวมกัน นะครับเอาสกอร์2นัดมารวมกันใครยิงได้มากกว่าเข้ารอบยิงได้เท่ากันก็ต่อเวลายังเท่ากันอีกก็ซัดจุดโทษเหมือนปีที่แล้ว นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ก็ถือว่าเป็นมวยรองนะครับคลับบรูชจากเบลเยียมเจอกับเบนฟิก้าคลับบรูชนี่มีโอกาสขึ้นนำก่อน แต่โดนผู้ตัดสินจับล้ำหน้าไปก่อน และหลังจากนั้นมาก็เสร็จเบนฟิก้านะครับ ก็มันมาจากจังหวะจุดโทษด้วยลูก 1-0 นั่นก็สำคัญนะครับ แล้วก็มาครึ่งหลังโดนอีกดอกหนึ่งก็หงายท้องไปสำหรับคลับบรูชคาบ้านนะครับ ก็เป็นฝั่งเบนฟิก้าที่โอกาสในการเข้ารอบค่อนข้างสดใสสำหรับ 4 คู่ที่เล่นไปในสัปดาห์นี้ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ ทีนี้ไปดูโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวานนี้ผมพูดไปทีแล้ว ผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ กลางสัปดาห์หน้าเนี่ยวันอังคารมี 2 คู่ก็คือลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับเรอัลมาดริด แล้วก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับนาโปลีนะครับ เล่นคืนวันที่ 21 วันอังคารที่ 21 เข้าเช้าวันพุธที่ 22 ส่วนอีก 2 คู่เล่นคืนวันพุธที่ 22 เข้าเช้าวันพฤหัสที่ 23 ไลป์ซิกเจอกับแมนซิตี้แล้วก็อินเตอร์มิลานเจอกับเอฟซีปอร์โต นะครับ นี่คือเกม ใน กลางสัปดาห์หน้าสำหรับรอบ 16 ทีมเลกแรกนะครับ ส่วนรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 หรือเลก 2 จะไปเล่นกันในช่วงต้นเดือนมีนาและกลางเดือนมีนาคมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ไปดูโปรแกรมยูโรปาลีกครับยูโรปาลีกในคืนนี้เนี่ย เมื่อกี้พี่เก่งถามว่าทำไมไม่มีอาร์เซนอล เดี๋ยวผมขออนุญาต <coughs> ดูนิดนึงนะครับ คืนนี้มีแมนยูไปเยือนบาร์ซ่านะครับ มีแมนยูไปเยือนบาร์ซ่า ตีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เที่ยงคืน45นาทีใช่ไหม เอ๊ะหรือว่าอาร์เซนอลตกรอบเหรอผมไม่เข้าใจ ผมงงเหมือนกันนะเนี่ย อ้าวผมนึกว่าอาร์เซนอลเข้ารอบยูโรปาลีกอาร์เซนอลไม่ได้เข้าเหรอ <laughs> ผมงง ขออภัยหรือไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก อ่ะ เดี๋ยวไปดูยูโรปาลีกกันนะครับ เอาเฉพาะที่มีโปรแกรมขึ้นมาแล้วกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมไล่โปรแกรมให้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงบาร์เซโลนากับแมนยูทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะครับ แข่งกันเนี่ยเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมเจอกับทีมแกร่งของบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้อย่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับตอนนี้กำลังเบียดแย่งแชมป์กับบาเยิร์นแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับ แล้วก็บาร์เซโลนาเจอแมนยูนะครับ ซาลซ์บวกเจอโรม่าชัคเตอร์โดเนตเจอแรนส์นะครับอันนี้เที่ยงคืน 45 นะครับ ส่วนตี 3มีไบเออร์เลเวอร์คูเซนเจอกับโมนาโคนะครับยูเวนตุสเจอกับน้องเซบีย่าเจอกับ PSV ไอโฮเฟน แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับ มิดทิลแลนด์นะครับ แล้วก็มียูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะ ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็แข่งคืนนี้นะผมขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกัน ทีนี้ไปพูดถึงเกมของแมนยูที่จะยกพลบุกไปเยือนบาร์เซโลนาเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยนะครับ แมนยูเจอบาร์ซ่าเนี่ยผลงานไม่เป็นรองนะเอาเป็นว่าย้อนไปในยุค 90 ที่ผมเริ่มเชียร์ฟุตบอลใหม่ๆยุคนั้นเนี่ยฟุตบอลสโมสรยุโรปมันมี 3 รายการ นะครับมียูโรเปียนคัพ ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปัจจุบันนี่แหละแล้วก็มี ยูฟ่าคัพก็คือยูโรปาลีกปัจจุบัน แล้วก็มีคัพวินเนอร์คัพนะครับคัพวินเนอร์คัพเนี่ยสมัยก่อนเขาเอาแชมป์เอฟเอคัพไปเล่น แชมป์ฟุตบอลถ้วยของแต่ละประเทศไปเล่นส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ย ของอังกฤษถ้วยใหญ่ก็คือเอา ของอังกฤษเนี่ยก็คือเอาแชมป์เอฟเอคัพไปเล่น มันก็มีแมนยูนี่แหละเคยได้แชมป์ด้วยสำหรับคัพวินเนอร์คัพนะครับซึ่ง โปรแกรมที่เคยเจอกับ บาร์ซ่าในยุคของพวก ฮาริสโตสตอยคอฟใช่ไหมของบาร์ซ่าตอนนั้นของฝั่งแมนยูก็มีพวกมาร์คฮิลสตีฟบูธ ไรอันกิกส์ขึ้นมา peak ๆตอนนั้นนะครับสมัยนั้นไบอันล็อบสันพวกนั้น ผมว่าน่าจะเป็นกลิ่นอายของการเจอกันในลักษณะแบบนั้นมากกว่าเพราะแมนยูก็กำลังสร้างก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาใหม่หลังจากที่ยุบไปตั้งแต่ปี 13 ที่ท่านเซอร์เล็กวางมือไปก็เกิดปัญหามากมายแม้ว่าจะได้สุดยอดกุนซืออย่างมูรินโญ่อย่างหลุยส์ฟานกาลมาคุมแต่ก็ไม่สามารถที่จะดึงแมนยูให้ขึ้นมาจุดสูงสุดเหมือนที่ท่านเซอร์เล็กเคยทำไว้นะครับยุคโซชาก็เกิดปัญหามากมาย นะครับแม้กระทั่ง เอาเอริกเทนฮากมาล่าสุด แรกๆก็เหมือนจะไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้คือตั้งลำได้แล้วเนี่ยก็น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมาก เพราะนั้นดูแล้ว บาร์ซ่าก็ฟอร์มแกร่งใน ลาลิก้านะครับนำหน้าเรอัลมาดริดอยู่ น่าจะ8แต้มนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแม้ว่าเมื่อคืนนี้มาดริดจะชนะก็ตามนะ8แต้มหรือ5แต้มประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นทีมที่ยิงประตูไม่ได้เยอะนะครับบาร์ซ่ายุคของ ชาบีเอร์นันเดสยิงประตูไม่เยอะแต่ยิงได้เรื่อยๆ แต่ที่สำคัญคือเสียประตูยาก เอาละครับเมื่อเกมรับ ของแมนยูตอนนี้ก็เกมรับดีครับเกมรับดีเกมรับเยี่ยมเจอกัน เกมรุก บางทีผมอาจจะแอบคิดไปด้วยว่าฝั่งแมนยูเนี่ยดูอาจจะ ขมๆหน่อยหรือเปล่า ก็ไม่รู้สิ ถ้าถามทัศนะผมนะผมมองว่าคู่นี้ มีโอกาสออกเสมอ <laughs> ก็คือแมนยูจะได้ผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันผมมองแบบนี้นะแมนยูจะได้ผลการแข่งขันที่ดีรักใครชอบใครก็ไปตามลุ้นกันเอานะครับ ส่วนเรื่องของลิเวอร์พูลเราก็ค่อยมาคุยกันพรุ่งนี้กลับเข้าสู่โหมดพรีเมียร์ลีกซึ่งจะไปเยือนสาริกาดงนิวคาสเซิลในคืนวันเสาร์เที่ยงคืนครึ่งก็ค่อยมาว่ากันพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนลูกหนังทุกท่านอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทางเลยทั้งทางแฟนเพจ Facebook และทางช่อง YouTube ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆหน่อยนะครับพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กปิดกั้นซะเหลือเกินนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ